สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารานะคะ ภาพเซลฟี่ล่าสุดของโรเซ่BLACKPINK เป็นที่ฮือฮาหนักมาก เป็นอีกคนที่มีความฮอตไม่แพ้คนอื่นๆเลยสำหรับพัคแชยอง หรือที่เรียกกันว่าโรเซ่BLACKPINK โรเซ่เกิดที่นิวซีแลนด์และเติบโตในออสเตรเลีย หลังจากเซ็นสัญญากับทางค่ายเพลงเกาหลีใต้ วาย จี Entertainment ในปี สองพันสิบสอง นอกจากนี้เธอยังเป็นอีกคนในวงที่มีกระแสความฮอต บอกเลยว่าเกินต้านจริงๆค่ะ ดูได้จากยอดติดตามใน Instagram ที่ตอนนี้ทะลุ ห้าสิบสองจุดหก ล้านคนแล้วเรียบร้อย โดยใน Instagram ของโรเซ่ เธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองเซลฟี่แบบซูม แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นการซูมแค่ไหนก็บอกเลยว่า ความเป๊ะยังคงอยู่ และภาพนี้ก็ยังคงตราตรึงใจบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ และสามารถกวาดยอดไลค์ไปกว่า เจ็ด ล้านไลค์เลยล่ะค่ะ